สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ IMCTNEWS Podcast วิเคราะห์เจาะข่าวประเด็นลึก กับผมทนง ขันทองประจำวันอังคารที่ 1 เมษายนปีพุทธศักราช 2568 ต้องจับตาดูในวันพุธที่ 2 เมษายนหรือว่าวันพรุ่งนี้นะครับว่าทรัมป์จะประกาศ ภาษีชุดใหญ่นะครับสำหรับประเทศที่ ได้เปรียบดุลการค้ากับทางด้านสหรัฐอเมริการวมทั้งประเทศไทยด้วย ต้องดูว่าไทยจะโดนใบแดงจากทรัมป์ มากน้อยแค่ไหน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกำลังผลักดันให้ รัฐบาลของเขามีท่าทีที่แข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับ แผนการขึ้นอัตราภาษีนำเข้า สำหรับ ประเทศที่ได้เปรียบดุลการค้ากับทางด้านสหรัฐอเมริกา โดย The Wall Street Journal รายงานว่าอาจจะมีการเก็บในอัตรา 20% across the board ก็คือในอัตราเดียวกันกับพันธมิตรทางด้านการค้าทั้งหมด แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อัตรานี้ยังไม่ได้ final หรือว่ายังไม่ได้มีการตกลงกันในชั้นสุดท้ายนะครับ เพราะว่าทางสหรัฐอเมริกาจะมีการปล่อยข่าว เรื่องอัตราภาษีในช่วงที่ผ่านมาตลอดชักเข้าชักออกนะครับ เพื่อจะดูปฏิกิริยาจาก ประเทศคู่ค้าหรือว่าจากตลาด ว่ามอง เรื่องสงครามภาษีของทรัมป์อย่างไร อย่างไรก็ตามทรัมป์เรียกวันพุธที่ 2 เมษายนว่าเป็นวันปลดปล่อย หรือ Liberation Day นะครับ เมื่อเขาจะประกาศภาษีในอัตราที่สูงนะครับ รวมทั้ง อัตราภาษีสำหรับรถยนต์นำเข้าอีกด้วยนะครับ ขณะนี้นะครับมีรายงานว่าทรัมป์ต้องการให้ทีมงานที่ปรึกษา มีความแข็งกร้าวมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดง่ายว่ากล้าได้กล้าเสียในเรื่องของการกำหนดกำแพงภาษี ซึ่งทรัมป์อ้างว่าจะช่วยสร้างความสมดุลในสนามการแข่งขันให้กับผู้ผลิตชาวอเมริกัน ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทรัมป์เองนะครับได้ ลดทอนความสำคัญ ของภาษีที่ครอบคลุมหลายประเทศ โดยระบุว่าเขาจะใจกว้างมากยิ่งขึ้นนะครับกับบางประเทศ ในขณะเดียวกันก่อนหน้านี้ก็บอกว่าอาจจะเก็บภาษีเท่าเทียมกัน ทั่วกระดานเลยทีเดียว ภาษีซึ่ง จะ ทำให้สินค้านำเข้าหลายประเภทนะครับมีราคาสูงขึ้นผู้ที่แบกรับนะครับ อัตราภาษีที่สูงขึ้นแน่นอนเลยทีเดียวคือคนอเมริกันแต่ว่าทรัมป์บอกว่าเขาไม่แคร์ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับโดยเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อ NBC ว่า เขาไม่สนใจเลยหากผู้ผลิตรถยนต์ขึ้นราคา รถยนต์นะครับหลังจากที่เขาประกาศภาษี 25% สำหรับยานพาหนะที่ผลิตในต่างประเทศ เพราะว่าถ้าหากว่าผู้ผลิตรถยนต์เพิ่มกำแพงภาษี ผู้ซื้อรถยนต์ที่ผลิตใน อเมริกานะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา ได้ประโยชน์ จนถึง ขณะนี้นะครับทรัมป์ได้กำหนดภาษี 25% สำหรับอลูมิเนียมและเหล็ก ภาษี 10% สำหรับจีนและภาษี 25% สำหรับแคนาดาและเม็กซิโก แม้ว่าจะถูกเลื่อนออกไป2ครั้ง2ครา แล้ว ในเรื่องของกำแพงภาษีตามปกติแล้วเขาจะเก็บกันอย่างมาก ประมาณ 10% หรือว่า 15% ในการตอบโต้กัน ไปมานะครับเพราะว่า margin หรือว่า ส่วนต่างของกำไรนะครับสำหรับผู้ส่งออกอยู่ในช่วงนั้นนะครับแต่หากว่าเก็บเพิ่มเป็น 15% ก็จะทำให้คู่ค้าได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียว ในกรณีที่ทรัมป์ เก็บภาษี 20% หรือ 25% มันไม่ใช่เป็นสงครามการค้าตามปกติแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการเมืองนะครับ เพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์เอง ตอนนี้ต้องการใช้เครื่องมือนะครับ ทางด้านกำแพงภาษีเพื่อที่จะเจรจาต่อรองทางด้าน การเมืองอีกด้วยนะครับหรือว่ามันจะไปควบคู่กับทางด้านความมั่นคงเราต้องดูบริบท ของสงครามการค้าที่ไปคู่กับเรื่องของทางด้านการเมืองและเรื่องของทางด้านความมั่นคงอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นทรัมป์เองได้พูด2วันก่อนนะครับว่าเขาผิดหวัง กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับที่ไม่ยอมรับเซเลนสกี้นะครับวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครน เนื่องจากว่าทางรัสเซียมองว่าเซเลนสกี้ ไม่ได้มีความชอบธรรมในการดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของยูเครนเนื่องจากว่าเขาหมดวาระลงในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วนะครับและกฎหมายของ ทางด้าน ยูเครนหมายถึงกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับระบุชัดเจนนะครับว่าเทอม ของประธานาธิบดีอยู่ในตำแหน่ง5ปีนะครับ และไม่มีกฎหมายใดนะครับที่เปิดช่องว่างให้ประธานาธิบดีของยูเครนอยู่เกิน5ปีเพราะฉะนั้นเองจะมีปัญหาถ้าหากว่ามีการเซ็นข้อตกลงใดๆ กับเซเลนสกี้เพราะว่าจะมีผล เป็นโมฆะนะครับไม่ชอบธรรมตามกฎหมายแต่ดูเหมือนว่าทรัมป์ต้องการที่จะมองข้ามประเด็นนี้นะครับแม้ว่าเขาจะพยายามกดดันให้เซเลนสกี้กลับไปสู่ขบวนการเลือกตั้งก็ตามแต่ทรัมป์กลับไป กล่าวโจมตีปูตินในขณะที่การเจรจาระหว่างสหรัฐอเมริกา กับทางด้านรัสเซียมีความคืบหน้าไปบ้างนะครับอย่างน้อยก็มี dialogue มีการ เปิดเวทีพูดคุยกัน เพื่อที่จะรื้อฟื้นสัมพันธไมตรีและหลีกเลี่ยงสงครามโลกครั้งที่3แต่ว่าทรัมป์บอกว่าถ้าหากว่าปูตินมีจุดยืนที่แข็งกร้าวเกินไปต่อเซเลนสกี้เขาอาจจะเก็บภาษีน้ำมันรอบ2สำหรับสินค้าน้ำมันของทางด้านรัสเซียก็มีความเป็นไปได้ ชัดเจนนะครับว่าทรัมป์เองใช้เรื่องของ กำแพงภาษี เป็นเครื่องมือนะครับในการต่อรองผลประโยชน์ทางด้านการเมืองรวมทั้งเรื่องของทางด้านความ มั่นคงอีกด้วย เป้าหมายใหญ่ที่สุด ของ โดนัลด์ทรัมป์แน่นอนเลยทีเดียวก็คือเรื่องของจีนเนื่องจากว่า จีนเอง ได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐมากที่สุดและมีแนวโน้มนะครับ ว่าจีนจะมีการพัฒนาด้าน AI เทคโนโลยีนะครับรวมทั้งเรื่องของระบบการผลิตอะไรต่างๆทั้งหลายที่มีความสามารถในการแข่งขันเหนือทางด้านสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเรื่อง AI เรื่องรถยนต์ไฟฟ้านะครับ BYD เรื่องของเทคโนโลยี 5G นะครับ โดยเฉพาะยิ่ง DeepSeek นะครับที่ได้ก่อให้แรง สั่นสะเทือนไปทั่ววงการ AI ของทางด้านสหรัฐอเมริกาทำให้ตลาดหุ้นของสหรัฐ Market Cap นะหายไป1ล้านล้านนะครับในวันเปิดตัว DeepSeek นะครับ AI ของทางด้าน จีน การที่จะสกัดจีนนะครับไม่ให้ ก้าวหน้าต่อไปนะครับ <coughs> จำเป็นนะครับที่จะต้องใช้สงครามทางด้านการค้า บวกกับเรื่องของการปิดล้อมจีนทางด้านการทหาร พีท เฮกเซตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของทางด้าน สหรัฐอเมริกาได้มีการเผยแพร่บันทึกนะครับรายงานว่าทางสหรัฐอเมริกาจะทุ่มงบประมาณทางด้านการทหารหรือว่าการเคลื่อนย้ายกองทัพนะครับ จาก ยุโรปหรือว่าพื้นที่อื่นๆนะครับมาอย่างภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเพื่อที่จะปิดล้อมจีนในภูมิภาคนี้โดยตั้งประเด็นนะครับว่าจีนต้องการที่จะเทคโอเวอร์แล้วก็ยึดไต้หวันถ้าว่าเป็นเช่นนั้นทางสหรัฐอเมริกาก็ต้องพร้อมนะครับที่จะทำสงครามกับจีนในภูมิภาคนี้ทางสหรัฐอเมริกาเองเตรียมพร้อมที่จะทิ้งยูเครนให้ยุโรปรับลูกไปนะครับและมีการ จัดขบวนทัพใหม่ โดยศูนย์บัญชาการทหารของแอฟริกาเนี่ยจะให้ยุโรปดูแลควบคู่กันไปเลยนะครับส่วนภูมิภาคนี้หรือว่าภูมิภาคอินโดแปซิฟิกนี้จะเน้น ความสำคัญมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเองก็มีความเป็นไปได้สูงที่ทางทรัมป์ จะใช้นโยบายกำแพงภาษี ในการเจรจากับประเทศ คู่ค้านะครับให้มีการเปลี่ยนนโยบายการต่างประเทศหรือว่านโยบายทางด้านความมั่นคงให้สอดคล้องกับสิ่งที่ทางสหรัฐอเมริกาต้องการนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคนี้ที่เวียดนามมีการเกินดุลการค้ากับสหรัฐค่อนข้างที่สูงนะครับ 123,500 กว่าล้านเหรียญเวียดนามน่าจะเจอแรงกดดันจากทรัมป์อย่างมากเลยทีเดียว ให้มีการ ปรับเปลี่ยน นโยบายทางด้านความมั่นคงให้มีความร่วมมือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะยิ่งเรื่องฐานทัพ เรื่องการใช้เวียดนามเป็นศูนย์โลจิสติกส์นะครับในกรณีที่เกิดความขัดแย้งระหว่างสหรัฐ กับจีนในทะเลจีนใต้ซึ่งเวียดนามเป็นพื้นที่ ที่เป็นดินแดนนะครับที่มีความเสี่ยงว่าจะต้อง เป็น จุดที่อาจจะถูกดึงเข้าไปร่วมนะครับในความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกา กับทางด้านจีน ไทยเองนะครับก็อยู่ในข่ายที่จะต้อง โดนนะครับกำแพงภาษีในอัตราที่สูงและ ทางทีมงานของทรัมป์ จะใช้กำแพงภาษีนี้ต่อรองไทยนะครับให้ร่วมมือกับทางด้านสหรัฐอเมริกามากยิ่งขึ้น ในเรื่อง ของ ความมั่นคงหรือว่าเรื่องนโยบายต่างประเทศเพราะว่าไทยเราเอง ได้มีการ สมัครเข้าไปเป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS นะครับซึ่งมีนโยบายออกจากอิทธิพลของดอลลาร์ต้องการสร้างระเบียบการเงินรวมทั้งระเบียบเศรษฐกิจโลกใหม่ ที่ขัดกับผลประโยชน์ของตะวันตกนำโดยทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเองไทยก็อยู่ในข่ายที่ต้องเจอกำแพงภาษีที่สูงแต่ถ้าหากว่าไทยร่วมมือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาในเรื่องความมั่นคงยอมให้สหรัฐใช้ไทยเป็นฐาน ทัพนะครับในการปิดล้อมจีนให้ความร่วมมือนโยบายต่างประเทศในการเป็นปฏิปักษ์กับจีนอัตราภาษีอาจจะลดลงหรือไม่โดนกำแพงภาษีก็มีความเป็นไปได้มาเลเซียก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่อยู่ในข่าย ที่จะต้องโดนกดดันเหมือนเวียดนามกับ ไทยนะครับเพราะว่ามาเลเซียได้เปรียบดุลการค้าสหรัฐ 24,800 ล้านเหรียญแต่มาเลเซียก็เป็นตัวตั้งตัวตีเหมือนกันนะครับที่ต้องการที่จะออกจากอิทธิพล ของทางด้านสหรัฐอเมริกาอินโดนีเซียเป็นประเทศที่ ได้รับนะครับผลกระทบ จากการที่เข้าไป เป็นสมาชิกของกลุ่มบริกส์อย่างเต็มตัวจากการที่ถูก โจมตีค่าเงินนะครับค่าเงินของรูเปียอ่อนยวบยาบเลยทีเดียวจากเงินทุนเคลื่อนย้ายไหลออกจากการถูกโจมตีค่าเงินถ้าหากว่ามองให้ลึกลงไปอาจจะมีความเป็นไปได้นะครับว่า นโยบายต่างประเทศของอินโดนีเซียที่ตอนนี้เข้าใกล้จีนหรือว่าเข้าใกล้บริกส์มากยิ่งขึ้นทำให้อินโดนีเซียซึ่งไม่ได้อยู่ในรายชื่อ Dirty 15 นะครับที่ได้เปรียบดุลการค้าของสหรัฐแต่ก็ได้รับผลกระทบในรูปแบบของวิกฤตการณ์ทางด้านการเงิน โดยเหตุนี้เองเราต้องจับตาดูนะครับวันที่ 2 เมษายน จะเป็นวันดีเดย์ที่ทรัมป์ประกาศสงครามภาษี กับประเทศทั่วโลกเลยทีเดียว ทั้งประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐและประเทศที่ไม่เป็นมิตรโดยทรัมป์ จะ จัดอันดับความสำคัญหรือว่า จัดลิสต์รายชื่อประเทศ ว่าประเทศที่ 1 เป็นปฏิปักษ์กับสหรัฐประเทศที่เป็นกลางๆกับสหรัฐและประเทศที่เป็นมิตรกับสหรัฐนะครับ จัดหมวดหมู่ แยกประเทศออกไปนะครับประเทศที่เป็นมิตรนะครับและยอมทำตามนโยบาย ทางด้าน ความมั่นคงหรือว่านโยบายทางด้านการค้ากับสหรัฐจะได้รับอัตราภาษีที่ผ่อนปรนหรือว่าอาจจะไม่ถูกเก็บนะครับ ประเทศที่เป็นกลางกลางนะครับก็ต้องดูว่ามีอะไรเพิ่มเติมที่สามารถทำให้สหรัฐอเมริกาได้ส่วนประเทศที่เป็นปฏิปักษ์แล้วไม่ต้องห่วงนะครับทรัมป์จะเรียกเก็บอัตราภาษีในอัตราที่สูงนะครับรวมทั้งประเทศที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือกับทางด้านสหรัฐอเมริกาในเรื่องความมั่นคงในเรื่องนโยบายต่างประเทศจะเจอกำแพงภาษี ที่สูงนะครับทรัมป์มีนโยบายที่ aggressive มากๆอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนพร้อมที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินเศรษฐกิจภาษี เทคโนโลยีนะครับเรื่องต่างประเทศเรื่องความมั่นคงเรื่องทางด้านการทหาร เพื่อเจรจาต่อรองและบีบนะครับประเทศที่ทั้งเป็นพันธมิตรและไม่เป็นพันธมิตรให้ยอมนะครับมิฉะนั้นเองนะครับ จะโดนตอบโต้ด้วยมาตรการที่หนักหน่วงและรุนแรงที่สุดสำหรับวันนี้รายการ IMCTNEWS Podcast เวลาหมดลงพอดีติดตามรายการนี้ได้ทุกวันรวมทั้งอัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดจาก IMCTNEWS สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ